ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูซ่าห้าเจ็ดกันด้วยนะฮะในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนความละเอียดหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะครับผมเขาบอกก่อนนะวิธีในคลิปนี้เนี่ยเราไม่ต้องรูทโทรศัพท์มือถือแล้วก็ไม่ต้องใช้ตัวของคอมพิวเตอร์แล้วก็สาย โอ ที จี ด้วยนะครับผมใช้แค่ตัวโทรศัพท์มือถือแค่สองเครื่องเท่านั้นนะฮะแบบนี้เลยซึ่งวิธีการทำเนี่ยมันจะเป็นยังไงนั้นก็ไปรับชมกันในคลิปนะครับผมไปกัน
Preview.
โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่โทรศัพท์สองเครื่องนี้แล้วนะก่อนอื่นที่เราจะไปทำการเปลี่ยนความละเอียดหน้าจอเนี่ยเราต้องเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ของมือถือเครื่องนี้ก่อนนะฮะโดยการเข้าไปที่ตั้งค่านะครับผมตั้งค่าของตัวมือถือเลยโอเคเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยให้เข้าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือนะของใครอยู่ตรงไหนก็เข้าไปตรงนั้นนะครับผมจากนั้นเนี่ยให้หาตัวของเวอร์ชัน Baseband นะถ้าเป็นมือถือรุ่นอื่นนะแต่ของผมเป็นตัวของ MIUI นะผมก็เลยต้องกดที่เวอร์ชัน MIUI แบบนี้นะครับผมกดไป ดูก่อนมันจะเขียนว่าคุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้วนะเมื่อกี้คือมันขึ้นมามันหายไปแล้วนะครับผมโอเคจากนั้นเนี่ยกดกลับมานะฮะแล้วก็ทำการเลื่อนหาเมนูนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะของผมจะอยู่ในตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็นี่นะครับผมตัวเลือกโหมดนักพัฒนาแบบนี้นะฮะให้กดเข้าไปเลยนะครับผม เมื่อเข้ามาอยู่ในนี้แล้วเนี่ยให้เราทำการหาตัวนี้นะครับผมการแก้ไขข้อบกพร่อง ยู เอส บี นะให้หาตัวนี้นะครับผมเมื่อหาได้แล้วเนี่ยกดเปิดไปนะครับหลังจากเปิดตัวนี้แล้วเนี่ยให้เปิดตัวนี้ด้วยนะครับผมการแก้ไขจุดบกพร่องไร้สายนะฮะแบบนี้นะครับผมตรงนี้เปิดไปด้วยนะฮะอันนี้กดผิด โอเคเปิดตัวนี้ไปนะครับผมมันจะขึ้นมาแบบนี้ให้กดติ๊กอนุญาตนะครับผมแล้วก็กดอนุญาตตรงนี้ไปโอเคหลังจากที่เรากดแล้วเนี่ยจากนั้นเนี่ยให้เรากดเข้ามาตรงนี้นะฮะ อ่าเผื่อใครไม่เห็นนะกดตรงนี้เนี่ยการแก้ไขจุดบกพร่องไร้สายเนี่ยกดตรงนี้เลยนะครับผมนี่กดไปมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรามาที่เครื่องนี้นะครับผม จากนั้นเนี่ยให้เราเข้าไปที่แอปตัวเดิมนะแอปตัวนี้นะครับผมซึ่งเป็นแอปที่จะใช้พวกคำสั่ง เอ ดี บี แล้วก็ Fastboot ได้นะฮะ หลังจากที่เราเข้ามาในแอปพลิเคชันตัวนี้แล้วนะครับผมให้เราเนี่ยเข้าไปที่จับคู่อุปกรณ์ด้วยรหัสการจับคู่ตรงนี้นะฮะกดเข้าไป มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะฮะจากนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยให้เรากดเข้ามาตรงนี้นะครับผมเป็นรูปคล้ายๆปลั๊กไฟตรงเนี้ยกดเข้าไปนะฮะ มันจะขึ้นมาแบบนี้ให้กดเมนู pair ตรงนี้นะครับผม พี เอ ไอ อาร์ ตรงนี้นะฮะกดเข้าไปเลยโอเคหลังจากกดเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็ให้เราเนี่ยแก้ไขตัวของ ไอ พี นะฮะให้แก้ไข ไอ พี เนี่ยให้ตรงตามนี้นะครับผมก็พิมพ์ไป หนึ่งจุดสามห้า ส่วนด้านหลังอุ้ยกดผิดเอาใหม่นะฮะ ส่วนด้านหลังเนี่ยที่เป็นจุดๆสี่สี่สองสี่หนึ่งเนี่ยให้กรอกตรงนี้นะครับผมสี่สี่สองสี่หนึ่งเนี่ยทุกคนเห็นปะมันจะมีตัวเลขด้านหลังของ ไอ พี อยู่อ่ะให้กรอกตรงนี้นะครับผมแล้วก็ส่วนตรงนี้เนี่ยให้กรอกโค้ดที่เป็นตัวเลขตัวใหญ่ไปนะครับผมก็เจ็ดส มหกสี่ห้าสาม แบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยให้เรานะครับผมทำการกดกลับนะ ให้เอาคีย์บอร์ดไปก่อนแล้วกด pair ตรงนี้นะฮะ กดไปเลย ทีนี้มันก็จะทำการเชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์มือถือของเรานะครับผม โอเค กด cancel ไปนะฮะ ให้สังเกตตรงนี้นะครับผม มันจะมีขึ้นมานะ เป็นเลข ไอ พี ที่เราเพิ่งกรอกไปเมื่อกี้นะ ของผมก็เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดสามห้า แบบนี้นะ แปลว่าเชื่อมต่อได้แล้วนะฮะ หลังจากที่มันใช้งานได้แล้วเนี่ย เราก็มาที่ตัวคำสั่งตรงนี้นะ ที่เป็นสัญลักษณ์ตรงเนี้ยกดไปนะฮะ แล้วก็ลอง test คำสั่งเปลี่ยนไซส์หน้าจอดูนะครับผมเป็น S I Z E นะครับผม แล้วก็ลองเปลี่ยนความละเอียดหน้าจอดูนะฮะ แบบนี้นะครับผม ลองกดไป ทุกคนเห็นปะเปลี่ยนได้นะครับผม เออ เปลี่ยนได้ไร้สายด้วยนะครับผม ไม่ได้ต่อสายอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะ ถ้าใช้เป็นแบบเดิมก็ S I Z E แล้วก็ size reset แบบนี้นะครับผม ผมลืม wm นะ ใครอยากรู้เรื่องคำสั่งเนี่ย ก็ไปดูในคลิปก่อนหน้านี้นะ ที่ผมจะขึ้นไว้มุมขวาบนให้นะครับผม ก็มีคำสั่งบอกนะว่าคำสั่งไหนเนี่ยใช้ทำอะไร แล้วก็วิธีการหาความละเอียดหน้าจอเนี่ยทำอย่างไรนะครับผม ก็ไปดูในคลิปนั้นเอาเนาะ โอเค ก็แก้ไปเหมือนเดิม ยังไงวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามกันมากด้วยนะครับผม เอาไว้ผมหาคอนเทนต์อะไรใหม่ๆได้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมานำเสนอในรูปแบบของคลิปวิดีโอแบบนี้อีกนะครับผมก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไป ซึ่งจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยก็ต้องขอฝากกดติดตามให้ช่องของเรากันด้วยนะครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปครับทุกคน